ให้มินาซังสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาเจาะลึกตัวละคร Reiya ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่จะเน้นในเรื่องของการต่อ combo เป็นหลัก แล้วก็จะมีในส่วนของที่แบบว่าบางทีเนี่ยตัวละครนี้ก็สามารถเล่นในส่วนของ support ได้ครับ ซึ่งเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องการ์ดก่อนเลยดีกว่า sub การ์ดของ Reiya นะครับ ผมจะจัดไว้สองสาย สายหนึ่งจะเป็นสายเน้นวิ่งไล่เก็บ kill ส่วนอีกสายนะครับ จะเป็นสายในการ support เพื่อน ซึ่งสายวิ่งไล่เก็บ kill เนี่ยก็จะมีการ stun เป็น main หลักนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น barrier heal แล้วก็จะมีตีต่อเนื่องครับ ก็เซตการ์ดจะคล้ายๆกับจี้จัง วิธีการเล่นก็คล้ายๆกันครับ แค่อาจจะแตกต่างกันที่ความสามารถของ Reiya อ่าโอเคครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเซตการ์ดสามสาย support นะครับ สายนี้ก็จะเป็นสายพิษ แล้วก็จะมีตี true damage เพิ่มเข้ามานะครับ อันจะเป็นตี true damage แบบขยายระยะนะครับ ส่วน barrier ก็จะใช้เป็น barrier หนึ่งร้อย พร้อมกับ heal ที่จะเอามาเพื่อตัดแอนิเมชันการ์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนในการตัดแอนิเมชันการ์ดในวิดีโอเกมก่อนก่อนเข้า gameplay โอเค ส่วนเรื่องเหรียญตัวละคร sub Reiya เนี่ย ถ้าผมแนะนำได้จะแนะนำให้ใส่เหรียญเป็น Attack ผสม Speed เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าเหรียญที่ผมรีมาเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่ค่อยเล่น Reiya เป็น main ก็เลยไม่ค่อยได้รีเหรียญครับ ซึ่งเหรียญประมาณนี้ก็ก็ถือว่าโอเคครับ จะใส่เป็น def เพิ่มมานิดหน่อยก็ได้เผื่อเหรียญ speed มันไม่ออกนะครับ เพราะว่าตัวละคร Reiya เนี่ยก็มีปริมาณเปอร์เซ็นต์ของค่าพลังป้องกันค่อนข้างสูงเหมือนกัน ก็สามารถใส่เป็นใส่ที่แบบเน้นค่าพลังป้องกันก็ได้ครับ ถ้าเล่นใน rank แต่ว่าถ้าเล่นปกติเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่เป็นเซต damage จะดีกว่าสับตัวละคร Reiya โอเคครับสำหรับเซตการ์ดของ Reiya ที่จะเป็นเซตแรกที่ผมจะนำมาสอนนะครับ ก็จะเป็นเซตการ์ดสาย stun ไกลนะครับ แล้วก็ต่อ combo ซึ่งเซตนี้เนี่ยมันจะเล่นคล้ายๆกับจี้จังครับ แต่ว่ามันจะมีเรื่องของการตัดแอนิเมชันการ์ดที่คุณต้องทำให้เป็นนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นนะครับก็คือวิ่งไปครับกด barrier แล้วก็กด stun พร้อมกันนะครับ อันนี้จะเป็นการตัดแอนิเมชันการ์ดนะครับทำให้การกดการ์ดเนี่ยไวยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าไปตีต่อเนื่องต่อเลยครับ หลังจากที่ stun ได้ ก็จะประมาณนี้ครับ มันจะมีระยะเวลาอยู่ แต่เมื่อกี้คือผมอาจจะทำไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะรอ stun รี cooldown นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลอง stun ปกติให้นะครับ stun ปกติเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับ จะเห็นนะครับว่ามันจะ stun ช้ากว่าการ stun ที่แบบผมใช้ barrier กดก่อน แล้วก็กดพร้อมกับ stun นะครับ ซึ่งมันก็มีวิดีโอให้ดูเลยครับ ซึ่งถ้าใครทำได้เนี่ยก็สามารถเล่นเยอะเล่น Reiya สาย combo แบบผมได้เลยครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ combo Reiya ไม่ได้มีหมดแค่นี้นะครับ อีกเรื่องนึงก็คือแบบคือการวิ่งเข้าไปครับแล้ว stun Reiya รอบตัวเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสี่วิใช่ไหมครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้เนี่ย คือให้วิ่งไปชนใครก็ได้ครับที่ไม่ได้ใส่ barrier เนี่ยครับ stun มันจะขึ้นประมาณสี่วิ วิ่งเสร็จปุ๊บกดการ์ดตีต่อเนื่องต่อ อันนี้ก็จะเป็นอีก combo หนึ่งนะครับสำหรับ Reiya เป็น combo ที่กรณีที่แบบการ stun คุณยังรี cooldown ไม่เสร็จครับ ถ้ายังรี cooldown ไม่เสร็จเนี่ยเซตนี้ก็สามารถเอาอ่าเรียกเรียกว่าวิธีการนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ ผมอาจจะพูดงงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอ่ามันไม่ค่อยคุ้นชินกับเรื่องก็ต้องมาอธิบาย ability แล้วก็การ์ดไปด้วยครับ ก็เลยอาจจะมึนๆหน่อยกับเรื่องของซับ ก็ทั้งหมดของ Reiya ซับเซตนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ยิงต้านใกล้ เข้าไปตีต่อเนื่อง ก็จะมีวันนี้แหละครับ ไม่มีอะไรเยอะ ต่อไปก็จะเป็นใส่อาเซตการ์ดสาย support โอเคครับสำหรับอีกเซตการ์ดหนึ่งนะครับ จะเป็นเซตการ์ดสาย support ซึ่งเซตนี้เนี่ยจะเป็นเซตที่เอาไว้ต่อเลือดอีกฝ่ายนะครับ ก็คือ Reiya เนี่ยอาจจะไม่ได้วิ่งเข้า fight ขนาดนั้นนะครับ ก็คือแปะพิษเสร็จก็ออก fight ก็จะเป็นวันนี้ครับ แปะไว้ก่อน แล้วก็วิ่งออก fight ครับ หรือว่าถ้าอีกฝ่ายเขาไม่สามารถเรียนก็พยายามหาจังหวะอ้อมหลังประมาณนี้ก็ได้ครับ ให้มันเป็นจุดบอดของเขา แล้วก็วิ่งเข้าไปครับ ตันโจมตีปกติต่อ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นอีก combo หนึ่งนะครับ ในกรณีที่แบบคุณไม่มีการ stun หรืออะไรอย่างนี้ครับ การโจมตีปกติของ Reiya ก็มี damage ค่อนข้างจะอยู่ในเรียกว่าระดับหนึ่งครับ เพียงแต่ถ้าคุณอยากให้มันแรงเนี่ย คุณต้องเปลี่ยนสีธาตุตามธาตุตัวละครให้ถูกนะครับ แล้ว damage Reiya มันจะค่อนข้างแรงมาก ส่วนเรื่องของ barrier เนี่ยวิธีการกดครับ คือกด heal แล้วก็กด barrier ต่อ ก็จะคล้ายๆกับการกดของการ stun เลยครับ ก็คือการตัดแอนิเมชันการ์ด ถ้าใครเริ่มตัดการ์ดในส่วนของตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ก็จะสามารถเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ถ้าคุณจะตัดแอนิเมชันการ์ดเนี่ย มันสามารถตัดได้แค่เฉพาะการ์ดที่แบบมันกดช้านะครับ ที่แบบเวลากดแล้วมันจะซูมหน้าตัวละครครับ ถ้าคุณเอาไปกดแบบเนี้ยเราเอาไปตัดใส่การ์ดปกติที่แบบมันกดไวอยู่แล้วเนี่ย มันก็ไม่มีการตัดแอนิเมชันการ์ดหรืออะไรหรอกครับ มันก็จะเป็นแบบการ์ดปกติเลย เพราะงั้นก็อยากให้เข้าใจในส่วนของตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนในของ True Damage เนี่ยใช้งานยังไงใช่ไหมครับ รอเขาโดนพิษลดเลือดไปประมาณหรือลด HP ครับประมาณครึ่งหนึ่งก่อน แล้วค่อยตามไปต่อด้วยการ True Damage ครับ ไม่ว่าเขาจะใส่ barrier หรืออะไรครับ ถ้าไม่ใช่เคาน์เตอร์เนี่ย เราก็จะสามารถเก็บ heal ได้ทันที เพราะว่าการ True Damage เนี่ยมันก็จะมี damage ในระดับหนึ่งครับ ส่วน Hero Skill ของ Reiya เนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยนิยมใช้ครับ มันใช้งานยาก ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้แบบใช้เท่าไหร่ ถ้าจะใช้เนี่ยใช้ในกรณีกันฐาน หรือไม่ก็ใช้ในกรณีที่แบบป้องกันฐานดีกว่าครับ อันนี้จะคุ้มค่ากว่าซับ HS ของ Reiya นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเพื่อนที่เป็นสาย stun ให้เนี่ยมันค่อนข้างเล่นยากนะครับซับ Hero Skill ของ Reiya โอเค ทั้งหมดของ Reiya ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะกด barrier เขียวให้ดูอีกรอบหนึ่งดีกว่า นี่ครับ คืออันเนี้ยคือการปกติกดแบบปกติเห็นใช่ไหมว่าแบบเวลากดแล้วเนี่ยการ์ดมันจะซูมหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดคุณกด heal แล้วกด barrier เนี่ยการ์ดมันจะตัดเรื่องของการซูมออก ก็เลยถูกเรียกว่าการตัดแอนิเมชันการ์ดครับ ก็หวังว่าเทคนิคนี้ทุกคนจะสามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับ เพราะว่าถ้าทำได้เนี่ยหลายตัวละครก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ โอเค เราไปเข้าสู่วิดีโอ gameplay กันเลยดีกว่า โอเคครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา gameplay นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเสริมในส่วนของ Hero Skill Reiya นิดหน่อยละกันนะครับ สาเหตุที่ Hero Skill Reiya นะครับ เป็น Hero Skill ที่ใช้งานค่อนข้างยากเนี่ย เพราะว่าเวลากดแล้วเนี่ย มันจะส่งร่างโฮโลแกรมออกไปใช่ไหมครับ หลังจากที่ส่งไปแล้วเนี่ย ร่างโฮโลแกรมเนี่ย ถ้าชนใครแล้วเนี่ยที่อยู่ใกล้ที่สุดครับ มันจะมีระยะเวลาที่แบบเรียกว่าเป็น cooldown ครับ ก่อนที่จะระเบิดประมาณ สาม วิทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเขาอาจจะวิ่งหรือเดินออกได้ เลยเป็นหนึ่งใน Hero Skill ที่ใช้งานค่อนข้างยากครับ แต่ว่ามันก็พอจะมีวิธีอยู่ครับ นั่นคือเรากด Hero Skill ประมาณแบบนี้ครับ กดไปแบบนี้นะครับ ถ้าคุณเล่น Reiya ที่แบบใส่การ์ดประเภทแบบ ดูดเป้าหมายระยะไกลได้ครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้ครับ ดูดเขาเข้ามาครับ หลังจากวงแตกแล้วก็จะใช้ได้ประมาณนี้ครับ แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยอาจจะใช้งานค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกส่วนของวิธีนะครับก็คือกด Hero Skill ออกไปก่อนครับ เอาให้ร่างโฮโลแกรมออกไปก่อน แล้วเราก็ต้องมองในส่วนของร่างโฮโลแกรมดีๆนะครับ ว่าวิ่งออกไปทางไหน หลังจากวิ่งออกไปแล้วเนี่ย ถ้าอีกเป้าหมายเนี่ยไม่ได้ใส่ barrier นะครับ ก็วิ่งเข้าไป stun เสริมครับ ให้เขาอยู่นิ่ง แล้วก็รอวงแตกครับ ก็จะสามารถ stun ผ่าน Hero Skill ได้แล้ว ก็อย่างที่เห็นครับ Hero Skill ของ Reiya มันดูใช้งานค่อนข้างยาก เพราะงั้นเวลาใช้งานจริงเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีคนนิยมที่แบบจะกดใช้กันสักเท่าไหร่ครับ ยกเว้นในกรณีที่อาจจะใช้ในการกันฐานครับ โอเค งั้นไปเข้าสู่เนื้อหา gameplay ดีกว่าครับ โอเคครับ สัปดาห์นี้นะครับ ทีมเราก็จะมีตัวละคร Burst Damage ค่อนข้างเรียกว่า มีพอตัวนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเซตการ์ดในตาแรกของ Reiya ที่ผมใช้จะเป็นเซตการ์ด stun นะครับ ก็จะคล้ายๆกับจี้จังครับ วิธีการเล่นก็คล้ายๆกันเลย เอ่อแต่ว่าผมเจอโคคูฮะ ซึ่งเซตนี้มันไม่ได้ใส่ True Damage มาด้วย เลยน่าจะสู้ยาก แต่โชคดีที่เหมือนกับว่าโคคูเขาจะไม่เอาสีครับ แล้วปล่อยให้ Reiya มาสู้กับผมนะ เอ้ยไม่ใช่ Reiya นี่หว่าอดัมครับ ดูผิดดูผิด เห็นถือดาบคล้ายๆกัน อีกฝ่ายเขาน่าจะเล่นตีถอนอดัม น่าจะเป็นสาย spam HS หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจ โอเค ตอน Reiya จะมีระยะเวลาอยู่ประมาณสี่วิ ซึ่งก็เนี่ยครับ แล้วก็กดติดต่อเนื่องต่อ ฮิว ถอยได้ก็คือถอยครับ ไม่สู้ต่อ ถ้ากด barrier ถ้าแบบสู้อยู่เรารู้ว่าอีกฝ่ายเขาเป็นตัวละครแนวตีสระยะประชิด เราดูจากลักษณะน่าจะใส่เบรกมาแล้วเนี่ย แนะนำถอยเลยครับ เมื่อกี้ก็เป็น combo เล็กน้อยนะครับสำหรับ Reiya ถ้าตันติดได้ก็กด โจมตีแบบ dash แล้วก็สวนด้วยตีต่อเนื่องต่อเลยครับ ไม่ต้องแบบพุ่งออกไปไกลขนาดนั้นครับ ถ้าท่านติดก็ต่อ combo ได้เลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายนิดนึงนะครับ ส่วนวิธีการใช้ stun เนี่ย มันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งครับ คือเราอาจจะวิ่งหลอกครับ เหมือนจะวิ่งเข้าไป stun เขาก็ได้ เราค่อยกด barrier แล้วก็กด stun ต่อ เพราะบางคนเนี่ยเขาอาจจะกดการ์ดสวนมาแทนนะครับ อาจจะคิดว่าเราจะตันเขาหรือเปล่านะ อันนี้ผมน่าจะพลาดเองโอเคไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีคนใส่ true damage มาอยู่นะครับ ถ้ามีคนใส่ตานี้ตาตะกี้ผมน่าจะแพ้อยู่ เดี๋ยวผมเข้าไปกด HS ที่ฐาน C ก่อน อันนี้คือยื้อเวลานะครับ เพราะว่า HS Reiya มันใช้งานค่อนข้างยาก อันนี้คือเขาจะเดินเข้าค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า ถ้าใครอยู่ในวง HS Reiya ถ้าได้ฟังที่ผม ฟังสิ่งที่ผมอธิบายไปเนี่ย ก็จะรู้นะครับว่า HS Reiya เนี่ยมันใช้ stun คนค่อนข้างดีต่อให้ใส่ barrier หรือไม่ใส่ก็คือ stun ได้ครับ โอเคสถานการณ์นี้แหละครับ ผมน่าจะโชว์ได้อยู่ นี่แหละ โชว์ stun แล้วก็กดตีต่อเนื่องต่อ เนี่ยครับ combo เล็กๆครับสับ Reiya ก็คล้ายๆกับจี้จังครับ คือกด barrier ก่อน แล้วค่อยกด stun ตาม เป็นการตัดแอนิเมชันการ์ดครับ ส่วนตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะชนะแล้วครับ วิ่งแปะ stun อันนี้แปะไม่ติดนะครับ คำนวณพลาดไปนิดนึง ก็ระยะเวลา stun ของการวิ่งของ Reiya เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสี่วิครับ ถ้าแปะ stun ได้ก็ตามด้วยการ์ดต่อเลยครับ หรือไม่ก็ตีปกติก็ได้ ซึ่งตีปกติมันอาจจะ เก็บ combo ยากนิดนึง เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการโจมตีครับ ก็เลยแนะนำว่าให้กดการ์ดไปเลยดีกว่า ถ้าสับคนต้องการจะเก็บ kill โอเค ไปตาต่อไปดีกว่าครับ โอเคครับ สัปดาห์นี้นะครับ ก็ผมจะอยู่ตรงกลาง ซึ่งต้องมาดูกันครับ โอ้โห ผมเจอกับอานิกี้นะครับ แล้วผมเป็นตัวละครที่ อ่า เรียกว่าไงนะครับ เซตรอบนี้ผมใส่ดันใส่เป็นเซตพิษมาด้วยดิ ซึ่งมันแพ้ทางตัวละครอย่างอานิกี้ โดยตรงเลยครับ เพราะงั้นผมจะไม่เข้าไปสู้ไฟโดยตรงครับ ต้องรอเพื่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของพิษเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ครับ จะแนะนำให้ไปติดใส่ตัวอื่น ไม่นำให้ติดใส่อานิกี้เป็นหลักนะครับ อาจจะเอาไปติดใส่อ่า ลิกะก็ได้ครับ ไม่ก็เล็กไม่ได้ ติดเสร็จแล้วก็ถอยออกมาครับ เราเป็นอ่าเซตการ์ดสาย support ครับ อ่าต้องบอกว่า Reiya สาย support อะดิ ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้เข้า fight ลึกขนาดนั้นนะครับ โอ้แย่ละ โอเค แต่ไม่เป็นไร ผมติด พิษใส่ลิลิกาไปอยู่ ไม่น่ามีปัญหาอะไรมั้ง ไม่ไม่ใช่ลิลิกาสิ เล็ม ฮึบ อันนี้ติดผิดแล้วเขาจะล้มนะครับ ล้มเสร็จต่อ โอเค อันนี้ อันนี้ไม่ต้องต่อ True Damage ก็ได้ เอาจริง ถ้าตอนนั้น เห็น เอช พี เขาต่ำแค่นั้นไม่ต้องต่อ True Damage ก็ได้ครับ ตะกี้คือผมพลาดเองไม่ได้ดู เอช พี เขาว่าเหลือเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือผมอยากจะได้ลิลิกะมากเลย เพราะว่าถ้าได้มาคือแบบจะเล่นง่ายขึ้นเยอะครับ โอเค อันนี้ได้ละ อันนี้คือกด HS ครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไร โอเค รอดอยู่ มีเพื่อนมา คอยคุมไฟให้ ต่อไปก็ต้องหาวิธีการแก้ ตัวละครอย่างอานิกี้ครับ วิธีการก็คือ มีแต่ต้องรอ barrier เขาหมดครับ เรา โค barrier สองอัน นี่คือแย่นิดนึงนะครับ กดพิษให้ล้มไปก่อน ถ้าเขาล้มเราค่อยไปซ้ำต่อด้วย การ อืม อันนี้หวังพึ่งทอนอยู่นะครับ โอเค พึ่งได้ ตันติด ตันติด ทอน โอเค นะครับ ก็สายนี้เป็นสาย support นะครับ ใครจะเอา Hero Action มา stun support แบบที่ผมทำก็ได้ครับ ถ้าผมจะไม่ผิด barrier เขาเยอะ ตัน แล้วก็ให้เขา เกือบล้มไปก่อนแล้วกัน โอเค อันนี้ตัน เสร็จปุ๊บกด True Damage ครับ อันนี้ combo ง่ายๆ โอ้ ไม่นะ แต่โอเค เคลียร์ได้อยู่ แต่ว่าโซทีมเราน่าจะแบบ โอเคอยู่ครับ ไม่ถึงว่าคาดว่าแย่ ตันไม่ติด ตันไม่ติด อันนี้กะจังหวะพลาดจริง ไม่คิดว่าเขาใส่ barrier สามมา สาม สอง หนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับ เราได้ฐานใหญ่ ยังไงเขาก็ยึดไม่ทัน ทั้งหมดของ Reiya สาย support ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ก็คือ กดพิษให้โดนครับ ถ้าทำให้เขาล้มได้ก็ ค่อยไปต่อด้วย True Damage ครับ ถ้าเกิดเขาเหลือ เอช พี นิดนึงแบบเราต่อ True Damage แล้วเราเราไม่สามารถเก็บคิวเขาได้ มันก็จะแบบ พิษมันก็จะทำงานแบบเก็บคิวเขาเองครับ แบบที่ผมทำก่อนหน้านี้ ก็สายเซตพิษเนี่ยมันก็ดูอาจจะยากนิดนึงครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือผมอยากจะสอบถามนิดนึงว่าแบบ อยากจะให้ผมทำวิดีโอการ์ดแบบเซตการ์ดแยกกันออกไป หรือว่าอยากจะให้แต่ละเซตการ์ดมันรวมอยู่ในวิดีโอเดียวไปเลย อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะครับว่าแบบทุกท่านชอบดูแบบไหนมากกว่า ยังไงก็ฝากช่วยกันคอมเมนต์ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ